อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์รวมพลคนไทยติดม้า สวัสดีครับทุกๆคน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับงานแข่งสาวม้า ที่สนามม้าบนลู่วิ่งม้ากันแล้ว โดยตัวงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 ที่ผ่านมา โดยได้ทางสมาคม ราชกรีฑาสโมสร หรือ The Royal Bangkok Sport Club Racing ประสานช่วยจัดงาน Cosplay Racing ที่เป็นการเปิดรับสมัครเหล่านักคอสเพลย์และประชาชนที่สนใจ ที่แต่งคอสเพลย์เป็นสาวม้า หรือตัวละครจากอุมะมูซุเมะ และรวมกันวิ่งแข่งระยะ 150 เมตร บนสนามม้าจริง โดยแบ่งเป็น 4 รอบเพื่อชิงรางวัล และตัวงานก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม จากคนติดม้าทั่วประเทศ จากรายงานของทางคนรักกีฬาม้าแข่งไทย ที่ระบุว่าในวันนั้นมีผู้ชมในงานครั้งนี้เกือบ 4,000 คน และมียอดเงินหมุนเวียนมากกว่า 10 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งงานแข่งขันครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากคนติดสาวม้าทั่วโลก ตั้งแต่ช่วงก่อนวันงาน ยันหลังจบงาน ภาพบรรยากาศของงานก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีจากแฟนๆ ทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศ โดยมีสำนักข่าวจากต่างประเทศอย่าง Anime Corner เว็บไซต์เกี่ยวกับอนิเมะและ pop culture จากฝั่งตะวันตก รายงานความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พร้อมระบุว่าการแข่งครั้งนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเลยทีเดียว และเหมือนว่าทางฝั่งประเทศเจ้าของเกมอย่างญี่ปุ่นได้ความสนใจอย่างล้นหลาม บางโพสต์มีคนกด repost หลายพันครั้ง มียอดคนดูหลายแสนวิว มี fan art ออกมามากมาย ซึ่งก็มีชาวเน็ตญี่ปุ่นหลายคนแสดงความเห็นว่าตัวงานดูน่าสนุกมากๆ ถึงขนาดมีบางคนบอกว่าอยากจะมาร่วมงานแข่งขันด้วยเลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ สาวม้าหรืออุมะมุสุเมะคือ character ในเกมที่ชื่ออุมะมุสุเมะพิตตี้ดาร์บี้ ซึ่งเป็นเกมมือถือแบบออนไลน์แนวกาชา ที่ฮิตมากในญี่ปุ่น และในตอนนี้เขาก็ได้เปิดเซิร์ฟ global กันไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็ฮิตไปทั่วโลก เกมนี้จำลองการแข่งม้าแบบที่ม้า จะถูกเล่าเรื่องในรูปแบบสาวน้อย และผู้เล่นจะอยู่ในบทบาทของเทรนเนอร์ ที่ต้องคอยฝึกซ้อมและดูแลสาวม้าเหล่านี้ เพื่อให้เข้าแข่งขันและวิ่งแข่งกับม้าในเกม ตัวเกมมีโหมดหลักเป็น Career Mode ที่ผู้เล่นจะฝึกสอนอุมะมุสุเมะเพื่อพัฒนาค่าพลังและ skill มีเหตุการณ์สุ่มให้ต้องตัดสินใจ และมีการแข่งตามเป้าหมายของเนื้อเรื่อง ตัวเกมยังมีระบบ PVP แบบ Team Trial ที่ผู้เล่นต้องจัดทีมสาวม้าวิ่งแข่งกับผู้เล่นคนอื่น โดยมีการแข่งหลายระยะ ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าหรือสนามดิน ตัวเกมมีจุดเด่นคือการพัฒนาตัวละครแบบ roguelite คือหากฝึกจบ career มันจะบันทึกสถิติและ skill ไว้ และค่าพลังที่พัฒนาไว้เป็นรุ่นพ่อ สามารถเอามาใช้ต่อได้ หรือจะใช้เป็นตัวสืบทอดให้กับรุ่นลูกก็ยังได้ ระบบเกมเน้นความท้าทายเหมือนการเลี้ยงสัตว์แข่ง แต่ก็ต้องวางแผนฝึกพัฒนาพร้อมกับจัดการเรื่องอารมณ์และเหตุการณ์ต่างๆในเกมด้วย ตัวละครในเกมมาจากม้าจริงๆ ที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์แข่งม้าในญี่ปุ่นและของโลก ทำให้แฟนๆ สนใจไม่ใช่แค่ตัวเกมเท่านั้น แต่รวมถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการแข่งม้าด้วย นอกจากเกมแล้วก็ยังมีทั้งมังงะและการ์ตูนด้วย ไม่ว่าจะเป็นตำนานปีศาจสีเทาอย่างซินเดอเรลล่าเกย์หรือการ์ตูน movie อย่างอุมะมุสุเมะพิตตี้เดอร์บี้ Beginning of a New Era กันประมาณนี้แล้วกันครับ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมเองก็ได้ไปดูการแข่งขันด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ถึงกับสมบูรณ์พร้อม เพราะเป็นการจัดงานครั้งแรก แต่โดยส่วนตัวผมว่าทุกๆคนก็ดู enjoy ดีนะครับ โดยในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ จะเป็นแข่งม้าจริงๆก่อน 10 รอบ และกิจกรรมสาวม้าต่ออีก 4 รอบ แบ่งเป็นสาวม้าชาย 2 รอบ ใช่ครับ แบ่งเป็นนักคอสชาย 2 รอบแล้วกัน และสาวม้าหญิงอีก 2 รอบ เอาจริงๆตอนดูม้าแข่งจริงก็สนุกอยู่นะ แถมมี fan art สวยๆด้วย แต่ก็นะบรรยากาศมันก็แปลกๆหน่อยแหละ เหล่าสาวม้าคอสเพลย์ในดงคุณลุงคุณป้าที่เขามาเชียร์ม้าจริง ว่าแต่เพื่อนๆมีใครไปงานครั้งนี้กันบ้างครับ แล้วมาคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ นี่ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีแหละครับ และถ้าเกิดมีงานครั้งหน้าก็น่าจะดีกว่านี้ด้วย ก็ถ้ามันมีนะ แต่โดยส่วนตัวผมก็แอบเสียดายนิดๆไม่เห็นมีใครคอสเฟโนมิโนเลย มีเห็นออเฟอยู่บ้างนะ แต่เยอะสุดก็น่าจะเป็นโอกุริกับโกชิปนั่นแหละครับ มีทามาโมคอสด้วย ส่วนสูงน่าจะรอเอ็กคูเรตอยู่นะ <laughs> จบงานนี้ไปส่วนตัวก็แอบคาดหวังกับทาง Cygames อยู่เหมือนกันนะครับว่าพี่แกจะว่ายังไง เพราะทางนั้นตอบกลับมาดี งานครั้งหน้าก็น่าจะพอมีลุ้นภาษาไทยในเกมด้วย ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ครั้งหน้าต่างชาติอาจมาจอยมากกว่านี้ก็ได้ เพราะงานนี้ถ้าที่ได้ยินมาไม่ผิดคือเขาสุ่มรายชื่อคนเข้าแข่ง ซึ่งก็ไม่แปลกใจหรอกครับ ลู่วิ่งรอบหนึ่งมันก็ได้ตามจำนวนม้าแข่งต่อรอบอะ คนคอสไปเรือ100 กว่า กว่าจะแข่งเสร็จก็คงเที่ยงคืนนั่นแหละมั้ง แต่ถ้ามีงานหน้าแล้วคนลงทะเบียนเยอะ เราจะได้วันหนึ่งเต็มๆเลยก็ได้ เพราะบอกตามตรง เราไปวิ่งต่อจากม้าจริงวิ่งอะคุณ มันมีหลุมมีอะไรด้วยอยู่แล้ว ประกอบกับตอนบ่ายๆเย็นฝนตกหนักไปอีกรอบนึง สนามแฉะอีก เห็นมีทวินเทอร์โบคนหนึ่งขาเจ็บด้วย ก็ขอให้เขาหายไวๆนั่นแหละครับ อย่างที่บอกงานมันจัดรอบแรก มีหลายๆอย่างแหละครับที่น่าติ แต่พวกนี้เราไปคุยกันที่คอมเมนต์ดีกว่าครับ เพราะต้องบอกว่าทางสนามเขาอำนวยความสะดวกให้ดีมากๆนะครับ ก็จากที่เห็นในคลิปอะครับ มีพี่ๆคอยยืน save สองทางที่สาวม้าวิ่ง ใครทำอะไรตกเขาช่วยเก็บให้นะ มันก็ถือว่าเป็นการที่ต่างฝ่ายต่างช่วยกันแหละครับ คนสนใจวงการม้าแข่งมากขึ้น ฝั่งเขาก็อยู่ได้ เราได้รับการ take care ที่ดีจากฝั่งสนามและเจ้าหน้าที่ เราก็ happy ว่าแต่ รอบหน้าถ้าเขาเพิ่มรอบวิ่งแล้วลงได้เยอะกว่านี้ ว่าจะลงแข่งด้วยก็ได้นะ แต่ขอไปฟิตหุ่นก่อน ยังแผลอยู่เลยเนี่ย น่าจะคอสเฟโนมิโนแหละครับ มีใครสนใจดีมเจอร์นี่เฟต้าสเตโกไหม ส่วนโคชิปกับออเฟ คนน่าจะคอสเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปหาแถวนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมแวะเวียนมาบรรยายบรรยากาศที่ผมได้ไปสนามแข่งม้าครั้งแรก ก็ถือว่าเปิดหูเปิดตาพอสมควรเหมือนกันนะ ไม่เชื่อคุณดูดิ มีหนังสือผ้าม้าขายด้วย น่าสนใจอยู่ด้วยเนี่ย ดูดิ แบ็คเพอร์ลุยเซียนาไฟอิงเฟเบิล ทิวออเก น้องอะไรเนี่ยน้องนาราดาเสียโชเหนือ อัครเดช ซีเพอร์วันเฮงไอ้เที่ยวแปลกนี่แบ็คเพอร์น่าจะเข้าที่หนึ่งมันถ้าผมจำไม่ผิดถือว่าเปิดหูเปิดตาอยู่เหมือนกันนะ แต่ม้าไทยไม่รู้สิผมไม่เคยเห็นม้าประเทศอื่นด้วย ม้าไทยนี่ถือว่าตัวมันเล็กปะผมว่าตัวมันเล็กอยู่นะ ไอ้นอนอนี่ถ้าเป็นน้ำหนัก62กิโลกรัมผมว่าเบาอยู่เหมือนกันนะ ส่วนไอ้ขั้นกับบวกลบนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอ้รอดอด้วยไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน รอผู้รู้มาตอบแล้วกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมชอบมากเลยอ่ะมันมีหน้าขวาด้วยคุณ หน้าขวามีแบบฟอร์มวิ่งครั้งหลังสุด5นัดหลังแล้วที่ผมชอบมากเลยคือไอ้ข้อมูลและฟอร์มการวิ่งเนี่ย คือเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเลยเหรอแบบสภาพม้าสมบูรณ์ซ้อมดีเต็มตัวดีอย่างนี้ผมก็ชอบอยู่นะแต่แบบไอ้ซ้อมดีมากน่ามองอะไรแบบนี้มันไปดูกันยังไงวะหรือแบบมันมีแบบแมวมองอย่างนี้ป่ะแต่ผมชอบมากเลยมันมีแบบนี้ด้วยฟอร์มนัดล่าสุดชนะไว้ดีเหมาะกับระยะน่าพิจารณาข้อมูลมันแอบมันข้อมูลมันดูครบดีเหมือนกันนะ หรือกลับมาที่หน้าด้านฝั่งซ้ายอะคุณเห็นป่ะหมายเลขที่มันเขียนอะหมายเลข2อะนัดเดทอะฟอร์มนัดล่าสุดชนะไว้ดีเหมาะกับระยะน่าพิจารณาไออันที่8อะมังกรตอง10อะ ฟอร์มนัดล่าสุดชนะไว้ดีมากนัดนี้มาสู้ยังมีลุ้นหรือไอเบอร์3อะไอ มังกรอลังการอะ สภาพม้าสมบูรณ์ซ้อมดีมากฟอร์มวิ่งต่างประเทศไว้ดี มันทำอย่างนี้ด้วยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแต่มีอันนึงผมสนใจมากเลยตอนซื้อมาอ่านอะไอเที่ยว7อะคุณเห็นนะปะ ไอหมายเลข4อะ ตอนมาอ่านผมงงมากเลยเว้ย สภาพม้าสมบูรณ์ซ้อมดีพิจารณายอดตั๋วเป็นหลักคืออะไรวะ <laughs> พิจารณายอดตั๋วเป็นหลักคืออะไรวะคือแบบถ้าคนมาดูเยอะมาได้บัฟเงี้ยเหรอ หรือมันหมายถึงไอ้จำนวนแทงวะแต่จำนวนแทงมันจะมารวมกับข้อมูลฟอร์มการวิ่งทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็น่าสนใจแล้วก็คุณเห็นระดับดาวไหมวะน่าจะเป็นระดับแบบความเก่งละมั้งแต่เท่าที่ผมดูไม่มีตัวไหนได้3ดาวเลยหรือรอบนี้ยังไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็จริงๆอ่ะไอ้เนี่ยไอ้ หนังสือเนี่ยเหมือนมันจะมีขายตอนทางเข้าแต่ผมไม่ได้ซื้อตอนแรกอ่ะ ผมนึกว่าข้างในมันก็มีขายแหละหรือแบบเอ้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะมาแทงอ่ะจะเอาไปทำไมก็ไม่รู้ แต่ระหว่างรอแบบรอม้าวิ่งครบ10เที่ยวเนี่ย ผมก็เอ้ยสนใจเว้ยผมก็เลยไปเดินหาดูว่าเขามีขายข้างในไหมปรากฏข้างในไม่มีขายเว้ยผมถามคุณลุงคนนึงแบบคุณลุงแบบอายุเยอะแล้วล่ะแต่แกยังดูแข็งแรงอยู่แกบอกว่าข้างในมันไม่มีขายถ้าจะซื้อต้องซื้อจากทางเข้าข้างนอก แล้วพอแบบก็กำลังจะถอดใจอ่ะคุณลุงบอกข้างในไม่มีขายหรอกแต่ลุงมีให้ แล้วก็ยื่นใบนี้มาให้ผมเลยเว้ย แล้วในมือแกเพิ่งแล้วผมก็เพิ่งเห็นว่าในมือแกก็มีอีกใบหนึ่ง คนเราซื้อไอ้ตัวไอ้หนังสือมา2ใบทำไมวะ แต่ผมก็มานึกขึ้นได้เหมือนกันว่าข้างหน้ามี2เจ้าขายนี่วะหรือเขาเอามาเทียบ2เจ้าเพื่อดูข้อมูลก็ไม่รู้ แต่แบบ ก็เป็นโมเมนต์ที่แบบว่ะ คุณลุงเขาก็จังหวะเมื่อกี้แม่งก็ไอ้นี่อยู่นะ อ่ะลุงมีให้ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ประสบการณ์ไปดูแข่งม้ารอบนี้ของผมก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่โอเคเหมือนกันนะ คือเข้าใจแหละด้วยความที่แบบมันเป็นพื้นที่เปิด สนามอาจจะมีน้ำบ้าง มีอะไรบ้าง แต่มันก็ไม่ถึงว่าแย่และอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนมากด้วย โดยรวมก็ถือว่าสำหรับผมผมสนุกนะ ส่วนคนอื่นมีประสบการณ์ยังไงก็เดี๋ยวมาแชร์กันแล้วกันครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ ก็หวังว่าครั้งหน้าผมจะได้มีโอกาสไปเจอเพื่อนๆที่งานนะครับ งานวันนี้เราก็แยกย้ายกันดีกว่าครับ บ๊ายบาย